การให้ทานเนี่ยสำคัญที่สุดคือการวางจิตขณะให้ทาน พูดถึงการให้ทานทางโลกนะ วางจิต ในพระไตรปิฎกเนี่ยมีการอธิบายว่าเวลาจะให้ทานมีวิธีวางจิต7แบบ แบบที่1ถึงที่6นี่ผมก็บอกด้วยนะมันไม่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์แต่แบบที่7เนี่ยคือ ก่อนให้ใจเบิกบาน ขณะให้ใจสำราญหลังให้ใจพึงยินดีหมายความว่าจิตเป็นภาวะที่ปีติอยู่ตลอด จิตปิติอิ่มสุขอยู่ตลอดนะไม่โหยหาเช่นบนเจตซองพระป่าสามัคคี โอ้สตางค์กับใครมี แต่ใส่ซาวหนึ่งแต่ว่าวันนี้หูละวิทยากรบอกว่าก่อนให้ใจเบิกบาน ซาวบาทเบิกบานเนาะ ก่อนให้ขณะให้ใจสำราญ ใจปลื้มซาวบาทนี่นะหลังให้ปิดซอง มันมีซิปก็เอาน้ำลายรั่วนะ ใจพึงยินดีเจ๊ยขึ้นสวรรค์ครับ แต่ถ้ามาแก้วเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเอ้ยใส่ซาวเดียวอย่างไม่ได้แล้วเหลืออย่างน้อยต้อง200ป้าแก้วก็โจกสตางค์ออกมาแล้วก็มาวีภาพก่อนนะผมเพิ่งบอกว่าใส่200นะโอ้แต่เขาว่าอีสุเขาโอ้ยนะมาเอาซองมาแล้วอีนะ ก็ใส่200ใครเพิ่งโอ้โหว่าใส่200นรก ซาวบาทขึ้นสวรรค์200ลงนรกครับ เพราะว่าจิตที่ เป็นสุขต้อง ก่อนให้ใจเบิกบานขณะให้ใจสำราญหลังให้ใจพึงยินดีปีติตลอดจิตอย่างนี้ การวางจิตอย่างนี้สำคัญมาก แล้วก็การให้ทานที่สำคัญที่สุดนะพวกเราสามารถให้ทานได้ทุกวันนะครับโดยเฉพาะวัยสูงอายุเนี่ยวิธีให้ทานที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ ในพระไตรปิฎกบอกว่าการทำบุญสังฆทานเนี่ยกับพระสงฆ์แม้100 รูปและ100 ครั้งบารมีอานิสงส์ไม่เท่ากับทำบุญกับพระ โอ้ย พระ อะไรนะไม่ใช่เป็นแบบพระ สี่ชั้นอ่ะโอ้สมองยังเป็นที่เข้ามาแล้วก็ โสดาบัน1 รูปและ1 ครั้ง ทำบุญกับพระโสดาบันแม้100 รูปและ100 ครั้งบารมีทำบารมีบุญก็ไม่เท่ากับทำบุญกับพระสกทาคามีแม้1 รูปและ1 ครั้งทำบุญกับพระสกทาคามีแม้100 รูป100 ครั้งก็ไม่เท่าพระ อนาคามีรูปเดียวครั้งเดียวอนาคามี100 รูป100 ครั้งไม่เท่ากับทำบุญกับพระอรหันต์ ทำบุญกับพระอรหันต์แม้100 รูปและ100 ครั้งอานิสงส์ไม่เท่ากับทำบุญแค่ครั้งเดียวกับพระปัจเจกพุทธ ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธแม้100 รูปและ100 ครั้ง บารมีก็ไม่เท่ากับทำบุญกับพระพุทธเจ้าแม้ รูปเดียวครั้งเดียว ทำบุญกับพระพุทธเจ้าแม้ 100 รูป 100 ครั้ง ก็พลังอานิสงส์ก็ไม่สู้สร้างวิหารทานสี่มุมเมือง ดังนั้นคนสร้างวิหารที่ไหนนะ ฮอมเด้อ มีสตางค์ 5 บาท ฮอม 5 บาท มี 10 บาท ฮอม 10 บาทนะ ต่อมา พระไตรปิฎกที่ว่าเนี่ย สร้างวิหารทานเนี่ย สี่มุมเมืองเนี่ย แม้ 100 ครั้ง 100 มุมเมือง บารมีและอานิสงส์แห่งการให้ทาน ไม่เท่าการให้อภัยทานแม้ครั้งเดียว เพราะฉะนั้น อยู่ในวัยสูงอายุเราเนี่ย ใคร่ครวญมาในชีวิตเนี่ย เคยอาฆาตมาดร้ายใคร เคยผิดเคยหัว เคยผิดกับใผ เลิกจากนี้ไปแล้วไปโทรสุมาอาโลลาโทษกันเนี่ย เออ อันแก้วแหละ โอ้ ตอนแล้วเขาผิดหัวกันนะที่เขาลูบน้ำใส่บะลำไยด้วยกันนั่นนะ ปากห้องมา 7 ปี๋แล้ว ประเด็นนี้เปิ้นขออโหสิกรรมเนี่ยตัวเนอะ นั่นนี่ไปเอาอู้กันเนี่ยเนาะ อันแล้วก็แล้วไปฮะ อโหสิกรรมกันเนอะเนี่ย ท่านได้บุญมหาศาลยิ่งกว่าทำบุญกับพระพุทธเจ้าอีกรู้ไหม ไม่ใช่พุทธิพงษ์พูด ธรรมะจากพระโอษฐ์ เพราะฉะนั้นแต่วัยเราเนี่ย อภัยทาน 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 จะไปเดือดลูก ต้มหลาน ต้มแซ่มอันนั้นอันนี้ ไล่ขว้าง ไล่ขว้าง ลบหมีให้หมดเลย อย่าทำ อภัยทาน แล้วชีวิตเราจะมีความสุขครับ ชีวิตเราจะมีความสุข สุขภาพจิตเราจะดี ต่อมา เรียกว่าจบแล้วอีก บอก
จบแล้ว
เร็วกะ สัญญาที่จริงมันบ่าย 4 กว่านะ เอาแหม 15 นาที แหมเรื่องนึ่งนะ แหมเรื่องนึ่ง แต่เดี๋ยวท่านจะได้บ่ครบเหมือนอำเภออื่นนะ